อ่ะ คุณดูกับดักของครูดูไว้เป็นกับดักนะ <laughs> อันนี้เราเอาไว้ดักมือที่สามนะครับไม่ได้ดักนกไอ้เอี้ยงนะครับเดี๋ยวหลายคนบอกเหมือนกับดักนกเอี้ยงเลยครับไม่ใช่นะครับอันนี้เราดักมือที่สามนะครับนะอันนี้อุบามาอุไมคือเป็นเหมือนกับ ปล่องไฟแล้วกันครับ นะดูให้เป็นกับดักนะครับขออภัยด้วยจริงๆถ้าไม่เหมือนกับดักครับนะหลายคนบอกว่าเหมือนหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> นะครับอ่ะ วิธีการที่ คุณจะสร้างกับดัก จากการมือที่สามนะครับ คุณต้องทำให้เขาเดินมาสามก้าวครับ เพื่อที่จะลงกับดักของคุณครับ อีกทีนะครับ คุณต้องทำให้มือที่สามเดินเข้ามาสามก้าวครับเดี๋ยวครูบอกว่าคำตอบของสามก้าวนี้คืออะไรครับ คุณต้องทำให้เขาเดินมาสามก้าวหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณต้องทำให้มือที่สามเกิดการ action สามอย่าง แล้วเขาจะติดกับคุณครับ นะ ทำให้เขาเดินมาสามอย่างครับอยากรู้ไหมครับคืออะไรครับ เราสอนเรื่องสมอง reptilian brain เนี่ยมาเยอะมากนะครับคือสมองจิ้งจกถูกต้องไหมครับในการปราบแฟนของเราครับ แต่คุณรู้ไหมครับ วิธีการปราบมือที่สามเราไม่ได้ใช้สมองจิ้งจกในการปราบครับ นะครับ เราไม่ได้ใช้สมองจิ้งจกในการปราบมือที่สาม สมองจิ้งจกเนี่ยเราใช้ในกรณีแฟนของเรา นะครับเราใช้ในกรณีแฟนของเราแต่วิธีการปราบมือที่สามเราใช้สมองไม่ใช่สมองจิ้งจกครับสมองส่วนนี้เราเรียกว่าสมองควายครับ ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าใช้คำแรงแต่ว่าเดี๋ยวครูครูไม่ได้ใช้คำหยาบนะแต่เดี๋ยวอาจจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเราเรียกว่าสมองของควาย นะครับใช่ไหมแล้วก็บอกโอ้โห หนูไม่เคยได้ยินศาสตร์อันนี้เลยใช่ไหมในในเมืองไทยไม่มีครับ <laughs> สมองจิ้งจก วันนี้ปราบมือที่สามเราเรียกว่าสมองควายครับ แต่ครูไม่ได้บอกไว้ก่อนว่าออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้พูดเพื่อสะใจ มันคือสมองควายจริงๆนะครับมัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูไปแล้วกันว่าทำไมมันถึงเราถึงเรียกว่าสมองควาย นะครับเข้ไหม กับดักมือที่สามคุณต้องทำให้เขาขยับ สามก้าวแล้วมาติดกับดักคุณครับ การปราบมือที่สามเนี่ย เราไม่ได้ใช้สมองจิ้งจกหรือ reptilian brain ที่เราสอนกันหลายๆครั้งแต่ครั้งนี้เราใช้สมองควายครับ นะครับและไม่ได้เป็นคำหยาบนะครับครูเป็นคนสุภาพมาตลอดเพราะฉะนั้นครูไม่ได้ใช้คำหยาบ นะครับ โอเคไหม รู้ไหมครับทำไมเราถึงเรียกว่าสมองควาย มือที่สามเนี่ยครับคุณต้องกระตุ้นสามอย่างนี้เหมือนที่ครูบอกครับว่า ทำให้เขาก้าวมาสามก้าวครับคือเกิดพฤติกรรมสามอย่างแล้วเข้าใกล้กับดักของคุณมากที่สุด นะครับ อืม คุณรู้ไหมครับ คุณต้องทำยังไง คุณต้องทำให้มือที่สามเกิดกระบวนการสามอย่างนี้ครับ หนึ่งระวังครับ สองระแวงครับ ก้าวที่สามคือระเบิดตูมครับ แต่วันนี้ที่ครูเห็นนะครับ ครูไม่แน่ใจครับว่ามือที่สามสมองควาย หรือ มือ ไหนควายควายกว่ากันเดี๋ยวครูจะบอกไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคำหยาบนะคำนี้ครับแต่มันมีหลักการอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของควาย คุณลองคิดดีๆสิครับว่ากระบวนการนี้วันนี้มันเกิดกับมือที่หนึ่งหรือเกิดกับมือที่สาม ระวังระแวงระเบิด ส่วนใหญ่มือที่หนึ่ง เป็นครับ พอเห็นแฟน เล่นโทรศัพท์นะครับ เล่นโทรศัพท์ ระแวง ไม่เริ่มไม่ตอบแชทระแวง กลับบ้านไม่ตรงเวลาระแวง นี่คือมือที่หนึ่งครับ พอระแวงนะครับ มันจะเริ่มระเบิดแหละครับเพราะอะไรครับเพราะขอเช็คโทรศัพท์เดี๋ยวก็มีปัญหาครับแทนที่ กระบวนการเหล่านี้ควรเกิดกับมือที่สามแต่ไม่ครับ มาเกิดกับมือที่หนึ่ง ซึ่งครูไม่รู้ว่าใครใช้สมองอะไรอยู่ครับตอนนี้นะครับเพราะงั้น คุณต้องทำให้มือที่สามเกิดกระบวนการสามอย่างครับ ระวัง ระแวง ระเบิดครับ คุณคิดว่ามือที่สามเขาไม่ระวังคุณอยู่เหรอครับตอนนี้ คุณเกิดความกลัวมือที่สามก็เกิดความกลัวครับ แต่คุณเห็นเขากินหรูอยู่ดีเลยตัดสินใจว่าโอ้เขาไม่กลัวเลยเขาเป็นคนเก่งเขาโอ้ยดีมากเก่งมากไม่ครับมือที่สามก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปบ้านหลวง ส่วนบ้านหลวงก็โอ้โหนะกลัวว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วเขาจะไปกับมือที่สามเขากินหรูอยู่ดีเอ้าต่างคนต่างระแวงกันอยู่ครับตอนนี้ครับ แต่บังเอิญว่าเราระเบิดก่อนครับ นะครับ มือที่สามเขาก็ระวังครับนะไม่ใช่ระวังแต่คุณครับมือที่สามเขาก็ระวังครับ จะกลับไปหาลูกเขาหรือเปล่าวะจะกลับไปอยู่กับแฟนเก่าเขาหรือเปล่าวะหรือเขายังมีเยื่อใยกันอยู่หรือเปล่าวะเขาก็ระวังอยู่เหมือนกันนะครับ ระแวงครับ และระเบิดไอ้เรื่องของการระเบิดเดี๋ยวเขาระเบิดเองครับ นะครับ คราวนี้ครับ ไปต่อไหม นะครับไปต่อพิมพ์สามให้ครูคมครับ จำไว้นะครับทำให้เกิดความคิดระวังระแวงจนนำไปสู่การระเบิด นะครับนี่คือกับดักง่ายๆครับ ที่เราเล่นกับสมองควาย นะครับไม่ได้เป็นคำหยาบย้ำไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นคำหยาบนะครับ คุณอยากได้ไหมครับสามเทคนิคนี้ครับ ทำให้มือที่สามเกิดสามอย่างนี้ครับเกิดการระวัง พอระวังเยอะๆเนี่ยครับความคิดมันจะตีวนครับและเกิดความระแวง พอระแวงมากขึ้นระแวงมากขึ้นมันจะเกิดการประทุและระเบิดครับ ระวังระแวงระเบิด